ลามนี้คือสวยมากไม่อยากจะหยุดเล่นเลยค่ะทุกคน
Papapha มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาทำสลามเจลลี่กันค่ะ เป็นเจลลี่ไข่มุกนะคะ ให้เข้ากับบรรยากาศแบบว่า ร้อนๆ <laughs> เกี่ยวไหมวะก็มันไม่หนาวแล้วอะหนาว2 วันน่ะหนาวอะไรก่อนโอเคเราจะมาทำเจลลี่กันนะคะวันนี้เป็นกลิ่นพีชแล้วก็สีชมพูค่ะคาดว่าจะถูกใจหลายๆคนนะคะถ้าใครอยากดูแล้วขอคนละ1ไลค์ตามมาดูกันเลยค่ะเจลลี่ของเราวันนี้เราจะทำเป็นสีใสมุกเนาะเพราะฉะนั้นเราจะใช้แค่กาวน้ำใสอย่างเดียวเลยนะคะ ประมาณสัก1ถ้วย นี่1ถ้วยเต็มๆเขาต้องเทฝั่งนี้พี่พา ชื้อ ถ้าเราต้องการเนื้อแน่นๆแน่นๆ <laughs> ถ้าเราต้องการเนื้อแน่นๆ <laughs> กลับมาก่อน <laughs> ถ้าเราต้องการเนื้อแน่นๆเราไม่ต้องใส่น้ำเยอะแต่ว่าอันนี้มันจำเป็นต้องใส่นิดนึงเพราะว่า <laughs> จะล้าง <laughs> เกี่ยวไว้พี่พาเนี่ยเวลาป้าพาทำนะก็ต้องการแบบล้างให้ทุกอย่างสะอาดสะอาดนี่ เพื่อไม่ให้แม่ว่าได้แล้วดูมันถนัดไหมพี่พาฝั่งเนี้ยก็อู้ยเนาะ คนน้ำที่เพิ่งใส่ไปนิดเดียวเมื่อกี้นี้นะคะให้เขาเข้ากันก่อน ให้เราใส่แชมพูเด็กครีมอาบน้ำเด็กที่เป็นสีใสลงไปนะคะนี่อ๋อนี่เขาจะเป็นสีอย่างนี้นะ จริงๆต้องเป็นสีใสอันนี้ใช้ไม่ได้ทุกคนจริงๆต้องใส เอาไม่เป็นไรใส่ไปอีกนิดนึง มันออกเป็นเขียวๆนิดนึงอ่ะในกล้องอาจจะมองไม่ชัดแต่ว่าความเป็นจริงมันใช่อ่ะ สิ่งที่ทำให้สลามสวยที่สุดก็คือตอนใส่มุกเข้าไปทุกคน อันนี้เราจะใส่สีทั้งหมด2หยดเลยนะ1 2ไม่ได้ต้องใส่เยอะกว่านั้นเท่าหนึ่งค่ะประมาณ4หยด นี่คน ไม่ต้องคนให้ละเอียดใส่กลิ่นลงไป1ปื๊ดเลยนะคะ เราต้องการเป็นพีชมากๆค่ะ เราพยายามทำให้เขาเป็นแบบยังไม่เข้ากันดีเพราะเราจะใส่มุกลงไป ผงมุกแบบนี้ป้าพาก็มีขายนะคะสามารถซื้อพร้อมกันกับน้ำยาได้เลย ใส่ผงมุกลงไปกึ่งหนึ่ง เราต้องการความให้เขาแตก ตัวแบบนี้ให้เป็นมุกค่ะ เห็นไหมนี่ มันจะค่อยๆดูดฟืดเข้าไปเห็นไหม ฟืด จมลงไปค่ะอันนี้เป็นสลามดูดนั่นเองมา คนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ให้เขาดูดลงไปฟืดคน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  ดูดฟืดดีต่อใจนะคะ จืด สวยมาก ตอนนี้สีเข้มสุดนะคะ สุดพลังเลย เพราะฉะนั้นสีเข้มอย่างนี้ ไม่เป็นไรเราใส่ตัวนี้ก็ไม่เป็นผลเท่าไหร่ ขอใส่ไปอีก1ช้อนชานะคะ สีเข้ม ตอนนี้เราจะได้กลิ่นพีชที่หอมและเป็นชมพูเจลลี่เจลลี่เนาะ ใจจริงอยากจะมา อะไร ใจจริงอยากจะมาจิ้มสลามให้ฟัง เพราะว่าเราไม่ได้ฟังเนื้อสลาม ASMR มานานมากๆแล้วเนาะ เหตุผลนั้นเลย ขั้นตอนสุดท้ายที่ง่ายและดีนะคะ นั่นก็คือใส่น้ำยาทำสลาม Papapha ลงไป แค่ประมาณสักฝา2ฝาเนาะ ก็จะทำให้เขาเป็นสลามเนื้อแน่นๆค่ะ ค่อยๆค่อยๆคน นวดนวดนวดให้กาวกับน้ำยาเข้ากันดีนะคะ ตาดาเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจิ้มให้ฟัง อันนี้ไม่มีไม้นะ หูสีมุกสวยมากกอไก่ล้านตัว เห็นปะ สวยจริงจังค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะบีบให้ฟังด้วยนะคะ ตอนใส่ไม้อีกที นี่ถือว่าทำออกมาคือสวยเงามากเลย ไม่มีอุปกรณ์อะไรมากมาย ทุกคนสามารถเอาไปทำได้ จิ้มฟินเล่นฟินแบบนี้ได้ ดึงแรงๆก็ขาดนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็เวลาสลามใส่ต้องค่อยๆเล่นแบบนี้ค่ะ มาพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเสียง ASMR กันเลยค่ะ ไปกันเลย โอเคค่ะทุกคนเป็นไงคะ เสียงสราวหรือเปล่านะคะรักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะสลามนี้คือสวยมากไม่อยากจะหยุดเล่นเลยค่ะทุกคนอยากจะเล่นแบบว่ารัวๆมากๆเลยนะคะจิ้มฟินสุดๆไปเลยเนาะเราใส่หูฟังด้วยยิ่งฟังยิ่งฟินค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอยากให้ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนะคะไปละค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ